ตอนที่194ทำยาแก้พิษ ก่อนที่มือของหลินเหล่าจะสัมผัสกับกองฟืนหลินรวนจึงหันหลังกลับแล้วแบกกองฟืนวิ่งหนีไปทันใด ระหว่างวิ่งนี้ลืมที่จะอธิบายด้วยว่าลุงเหล่าไว้ข้าแบกไหวข้ายังมีธุระต่อที่บ้านต้องขอตัวลาก่อนคราหน้าหากมีเวลาว่างก็ไปนั่งเล่นที่บ้านเถิด สองสามีภรรยามองดูหลินรวนที่โกยแน่บอไปทั้งอย่างนั้นต่างรู้สึกงุนงงไปตามๆกันเจ้าเด็กคนนี้จะรีบวิ่งไปที่ใดกัน หลินรวนมุ่งหน้ากลับบ้านหลังจากปิดประตูเรียบร้อยแล้ว นางถึงนำเอาร่างของเซียวจิ่งเฉินออกมาจากกองฟืน เซียวจิ่งเฉินยังมิได้สติใบหน้าของเขาแปรเปลี่ยนไปจนมิน่ามองสีหน้าที่ขาวซีดพลันเขียวคล้ำหลินรวนพลิกมือของเขาขึ้นมาดูพบว่าเล็บของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว พิษเริ่มซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาแล้วจำต้องถอนพิษโดยด่วน ทว่าจะถอนพิษเยี่ยงไรเล่า หมอจรในหมู่บ้านย่อมมีอาจรักษาได้เพียงแค่ไข้ลมหนาวก็มีอาจรักษาให้หายขาดได้มิต้องเอ่ยถึงการแก้พิษเลย นางกลัวว่าพวกเขาจะทำให้คุณชายเซียวตายเสียมากกว่า หากเชิญหมอในเมืองมาเล่านั่นก็มีได้เช่นกันทุกคนต่างก็เห็นว่านางสุขภาพร่างกายแข็งแรง นางเพิ่งลงมาจากภูเขาหากรีบไปเชิญหมออาจจะสะดุดตาจนเกินไป วิธีเดียวที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือไปโรงหมอแล้วให้หมอสั่งยามา แต่นางมิทราบว่าเซียวจิ่งเฉินถูกพิษอันใดมาแล้วนางจะไปอธิบายกับหมอได้เยี่ยงไรเล่า หลินรวนชำเลืองมองเขาพลางขบครุ่นคิดในใจคาดว่ายาแก้พิษคงไม่ต่างกันมาก สุดท้ายแล้วหมอในยุคนี้ก็มิได้เก่งกาจเท่ากับแพทย์ตะวันตกในยุคของพวกนาง หากมิได้ผลอย่างแท้จริงเช่นนั้นก็ขอให้ท่านหมอช่วยเพิ่มตัวยาให้หน่อยแค่นั้น มิว่าเยี่ยงไรก็ต้องพยายามช่วยให้ถึงที่สุด เมื่อหลินรวนตัดสินใจได้แล้ว นางจึงรีบพาเซียวจิ่งเฉินเข้าไปในห้องของตนเองทันใดจากนั้นก็จูงเจ้าชานเตี้ยนออกมาล็อกประตูบ้านแล้วรีบห่อตะบึงเข้าไปในเมือง หลังจากมาถึงในเมืองแล้วหลินรวนรีบตรงดิ่งไปหาท่านหมอชราที่บอกกับนางว่าเขาสามารถถอนพิษได้ทันใด หมอชราเหลือบตามองนางแล้วเอ่ยถามออกมาว่าเท่าแก่หลินมีคนไปก่อเรื่องที่ร้านของท่านอีกแล้วหรือ มุมปากของหลินรวนกระตุกทันใดมิใช่แบบนั้นหรอกเจ้ากะท่านรีบเตรียมยาก่อนเถิดอาใช่ข้ามีเรื่องสงสัยเล็กน้อยมิทราบว่าท่านมียาถอนพิษที่สามารถถอนพิษได้ทุกอย่างหรือไม่ยกตัวอย่างเช่นพิษหลายชนิดแต่สามารถแก้ได้จากยาชนิดเดียว หมอชราลูบเครายาวพลางส่ายศีรษะหากพิษเข้าสู่ร่างกายแล้วไปทำร้ายอวัยวะภายในทั้ง5อวัยวะกลวงทั้ง6หน้าที่ของยาถอนพิษคือปกป้องอวัยวะภายในแล้วก็ขจัดพิษในเลือด ดังนั้นยาถอนพิษส่วนใหญ่จึงใช้ตัวยาเดียวกันทว่าเปลี่ยนแปลงอัตราส่วนเท่านั้น นี่มิต่างจากที่หลินรวนคิดเอาไว้เท่าใดนักเช่นนั้นท่านมียาถอนพิษที่สามารถแก้พิษพิเศษได้ใช่หรือไม่ นางคิดว่าชายสวมหน้ากากเหล่านั้นจะต้องใช้พิษที่มิธรรมดาอย่างแน่นอนมิเช่นนั้นก็มิมืออาชีพน่ะสิ หมอชราพยักหน้ายาถอนพิษแบบพิเศษย่อมมีส่วนผสมที่หายากด้วยเช่นกัน ดังนั้นจำต้องหายายับยั้งก่อนถึงจะสามารถขจัดพิษให้หมดไปได้เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องยากมากที่คนทั่วไปจะถูกพิษพิเศษอย่างที่เจ้าว่า หลินรวนมิทราบเช่นกันว่าคุณชายเซียวจะรอดชีวิตหรือไม่ทว่านางจะช่วยเขาอย่างสุดความสามารถที่เหลือขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาแล้ว หมอชรามอบยาแก้พิษให้หลินรวน 2-3 ขวดหลังจากจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว นางก็ขี่เจ้าชานเตี้ยนกลับไปยังหมู่บ้านตระกูลหลินทันใด บัดนี้เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วยามแล้ว เมื่อหลินรวนเปิดประตูเข้าไปในบ้านมือของนางจึงสั่นเทาขึ้นมาทันใด นางมิทราบว่าคุณชายเซียวยังอดทนได้อยู่หรือไม่ นางมิอยากตกเป็นเป้าสายตาของพวกชาวบ้าน ดังนั้นนางจำต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ นางมิอยากเสี่ยงชีวิตตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อปิดประตูลงแล้วนางจึงรีบตรงดิ่งไปที่ห้องของตนเองทันใดแต่หลินรวนพบว่าคนบนเตียงหายไปแล้ว คุณชายเซียวคุณชายเซียว หลินรวนเดินไปรอบๆห้องทว่ามิพบผู้ใดเลยสักคน ดังนั้นในใจจึงอดที่จะเป็นกังวลขึ้นมามิได้เป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาจะหาวิธีถอนพิษแล้วออกไปเองหรือว่าลูกน้องของเขาพาออกไปกันแน่นอนว่ามีความเป็นไปได้เช่นกันว่าชายสวมหน้ากากจะออกมาตามหาเขา หลินรวนทำจมูกฟุดฟิตเพื่อดมกลิ่นในห้องอย่างระมัดระวังแต่กลับมิได้กลิ่นของคนแปลกหน้าในห้องเลย ทว่ากลิ่นของเซียวเย่ยังคงชัดเจนดังเดิม เช่นนั้นแปลว่าเขายังอยู่ในห้อง หลินรวนรีบค้นหาทุกตู้ในห้องอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็พบคนผู้หนึ่งคุดคู้อยู่ในตู้ บัดนี้เขายังมิได้สติอาจจะเป็นเพราะเขาเดินไปทั่วจึงทำให้เสียเลือดมาก นางดึงร่างของเขาออกมาจากตู้หลินรวนหยิบขวดยาออกมาจากนั้นก็เทยาแก้พิษออกมา1 เม็ดแล้วยัดมันเข้าไปในปากของเซียวจิงเฉินนางกลัวว่าเขาจะกลืนมิลง จึงนำเอาน้ำมาเทใส่ปากเขา เซียวจิงเฉินสำลักน้ำจากการป้อนยาแบบหยาบๆทำให้เขาไอหนักๆออกมา2 คราแล้วค่อยๆถมยาออกมาจากปากของเขา หลินรวนมองดูเม็ดยาที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นพลางครุ่นคิดว่าโชคดีที่ตนซื้อมาเยอะ นางเทยาออกมาอีกคราทว่าครานี้หลินรวนมิได้ยัดเข้าไปในปากของเขารวดเดียวนางค่อยๆใส่ยาลงไปทีละเม็ดนางกลัวว่าเขาจะมิยอมกลืนยาลงไป ดังนั้นนางจึงตบหลังเขาเบาๆ 2-3 ทีแล้วเอ่ยเสียงเบาว่าคุณชายท่านรีบกลืนมันลงไปเสียแม้ว่ายานี้อาจจะช่วยท่านเอาไว้มิได้แต่อย่างน้อยก็ดีกว่ามิทำอันใดเลยมิใช่หรือ โชคดีที่ครานี้เซียวจิ่งเฉินมิได้คายออกมาเขาพยายามกลืนยาลงไปในลำคอทันใด เมื่อหลินรวนเห็นว่าเขายอมกลืนยาจึงรีบป้อนยาเม็ดต่อไปทันใด จนยาหมดไปกว่าครึ่งนางถึงจะหยุด ยานี้จะใช้ได้ผลหรือไม่นั้น นางเองก็มิทราบเช่นกัน ทว่าในสถานการณ์แบบนี้ดีกว่านางมิทำอันใดเลย ส่วนจะได้ผลหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้ว หลังจากป้อนยาเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินรวนจึงช่วยพยุงเขาไปที่เตียงอีกครา ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล ดังนั้นหลินรวนจึงหันหลังกลับแล้วเดินไปยังห้องเก็บของจากนั้นก็หยิบไหสุราออกมาจากห้องครัว นางใช้สุราฆ่าเชื้อบนบาดแผลให้แก่เขา วิธีสกัดแอลกอฮอล์จากสุรานั้นง่ายมากเพียงแค่นำไปกลั่นก็ใช้ได้แล้วเรื่องแบบนี้มิใช่เรื่องยากสำหรับหลินรวนเด็กที่ผ่านการศึกษาภาคบังคับมาแล้วล้วนทำได้ทั้งนั้น หลังจากนั้นมินานหลินรวนก็เดินกลับเข้ามาในห้องพร้อมกับแอลกอฮอล์ครึ่งชามจากนั้นก็หากรรไกรมาตัดเสื้อของเซียวจิงเฉินออกอย่างรวดเร็ว เผยให้เห็นบาดแผลที่ฟันสลับกันไปมากว่า10 จุดบาดแผลฉกรรจ์ดูโหดร้ายทารุณยิ่งนัก หลินรวนมิได้ตื่นตกใจแต่อย่างใดสำหรับนางนี่เป็นเพียงบาดแผลเล็กๆเท่านั้น นางใช้สำลีสะอาดชุบแอลกอฮอล์แล้วทำความสะอาดบาดแผลให้เขาอย่างระมัดระวังแอลกอฮอล์ที่กลั่นมานี้มิได้บริสุทธิ์มากนัก ดังนั้นมันจึงค่อนข้างระคายเคืองต่อบาดแผลเซียวจิงเฉินได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาอดมิได้ที่จะสั่นเทาด้วยความเจ็บปวด หลินรวนมิได้เบามือลงแต่อย่างใดนางปูผ้าสะอาดลงบนเตียงแล้วพลิกเซียวจิงเฉินให้นอนตะแคงเพื่อจัดการกับบาดแผลที่หลังของเขาต่อ บาดแผลที่หลังรุนแรงกว่าแผลที่หน้าอกอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนี้ยังมีบาดแผลที่มองเห็นกระดูกได้อย่างชัดเจนอีกด้วย หลินรวนทราบดีว่านี่คือบาดแผลที่ได้มาจากอาวุธลับ หลังจากทำความสะอาดแผลด้วยแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วหลินรวนจึงโรยยาผงลงบนบาดแผลและทำการปิดแผลให้เขาด้วยผ้าสะอาด